วันนี้จัดพิเศษเซ็ต 25 ชิ้น ในส่วนของเซตนี้เซตเอเปกหล่อยังไงเดี๋ยวพาไปดูกันค่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบีมมี่ Isuzu Metro สาขาชัยพฤกษ์ปากเกร็ดนะคะสำหรับวันนี้มาถึงเซตแต่ง Freeform กันแล้วนะคะสำหรับ Freeform บอกเลยว่าเป็นเจ้าตลาดจริงๆสำหรับตัวรถ MU-X เนาะพี่ๆที่รอกันว่าเมื่อไหร่ Freeform จะมาเมื่อไหร่น้องบีมจะรีวิววันนี้มาถึงแล้วค่ะเซตนี้เป็นเซต 25 ชิ้นของแบรนด์ Freeform ตรงนี้เขามีชื่อเรียกนะคะเขาเรียกชื่อว่าเอเปกนะคะเซตนี้ต้องบอกว่าหล่อแล้วก็ที่สำคัญนะพี่ไฟด้านท้ายของตัวคาดเอว Freeform ตอนนี้ไม่เหมือนตัวเดิมแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าคันนี้มีชุดแต่งชิ้นไหนบ้างแล้ว 25 ชิ้นได้อะไรบ้างมาชมกันค่ะมาค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับคันนี้พี่รุ่นที่รีวิวนะจะเป็นตัว MU-X RS นั่นเองนะคะสำหรับ RS เนี่ยจริงๆเขามีชุดแต่งอยู่แล้วเนาะแต่ต้องบอกว่าด้วยความที่ชุดแต่งของตัวรุ่น RS เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเล็กพี่ๆที่ชอบเซตที่เป็นหน้าใหญ่แล้วก็สเกิร์ตแบบเต็มๆเนี่ยบีมก็เชียร์ของ Freeform นะเพราะว่า Freeform เนี่ยจริงๆเขาทำมาแบบเซตเต็มตลอดแล้วก็สวยด้วยนะคะเดี๋ยวบีมขอเริ่มตั้งแต่ชิ้นแรกเลยสำหรับคันนี้พี่จะไม่มีคำว่า redefine มาที่ตัวฝากระโปรงและไม่เหมือนแบบก่อนหน้านี้เนาะพี่เนาะเพราะแบบก่อนหน้านี้ของตัว Minor 2023 เนี่ยส่วนมากจะเน้นในส่วนของโลโก้ฝากระโปรงแต่ว่า Freeform เซตนี้พี่ไม่มีตัดทิ้งไปเลยแล้วก็เปลี่ยนชื่อใหม่ด้วยนะเดี๋ยวบีมขอเริ่มที่ตัวกระจังหน้าด้านหน้าก่อนนะคะสำหรับกระจังหน้าด้านหน้าตัวรุ่น RS เนี่ยเขาคุมโทนเป็นสีดำอยู่แล้วแต่ว่าเขาจะมีโลโก้เขียนทางด้านกลางกระจังหน้านะพี่ตรงนี้ไม่ได้ครอบกระจังหน้าเป็นสีดำไปนะจะมีแค่ชิ้นนี้ชิ้นเดียวนะคะพี่ชิ้นนี้ที่เขียนว่า The Next Peak ชิ้นเดียวในส่วนของกระจังหน้าครอบตรงนี้ไม่ได้ครอบไปเลยนะคะเป็นชิ้นเดิมที่มาจากโรงงานของตัว RS อยู่แล้วนะคะเขาก็ตัด detail นะคะเป็นสีมะนาว lime green นะพี่สำหรับสีนี้นะพี่สีเดียวกับตัว RS เลยทำออกแบบมาดีนะคะสีเป็นโทนเดียวกันแล้วก็ในส่วนของครอบกระจังหน้าเนี่ยเขาทำดีไซน์ไปไม่ได้ใหญ่นะพี่ให้เห็นรังผึ้งในความสวยงามของตัวรุ่น RS ได้ดีจริงๆแล้วก็ในส่วนของสเกิร์ตเขาพี่แน่นอนว่าถ้าตัว Freeform เนี่ยเขาจะทำเป็น2แบบไม่ชิ้นใหญ่ไปเลยก็ชิ้นเล็กพอเหมาะพอดีเนาะแต่ว่าเซตนี้พี่เขาทำเป็นในส่วนของสเกิร์ตด้านหน้าเนี่ยชิ้นเล็กแต่เขามี detail ด้านล่างเนี่ยตรงเนี้ยพี่ ทำเป็นไฟเลี้ยวนะคะ ไม่ใช่ไฟ daylight นะ แล้วก็ไฟเลี้ยวตรงนี้จะทำเป็น LED เหมือนกัน แต่ในส่วนของไฟวิ่งเนี่ยของตัวเซต Freeform เขาจะทำเป็นวิ่งเร็วนิดนึงนะ อันนี้คือบีมมองว่าถ้าในส่วนของไฟเลี้ยวเนี่ยควรจะแบบวิ่งช้าๆนิดนึง ให้พอเหมาะพอดีกับทางด้านหน้า แต่เขาจะทำเป็นวิ่งไวแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็น dot ไข่ปลาในส่วนของตัวช่อง Air Curtain ทำ detail เพิ่มเติมมาในส่วนของตัวด้านหน้าตรงนี้ แล้วก็มีคำถามว่าเอ้าถ้าติดไปแบบนี้แล้วสเกิร์ตด้านหน้าล่ะมันหายไปไหน สเกิร์ตด้านหน้าเนี่ยตรงนี้ด้านข้างของตัวรถเนาะเรานำออก รวมทั้งนะคะสำหรับเซตนี้เขานำในส่วนของตัวคิ้วล้อเดิมออกด้วย ทีนี้บีมก็ถามกับพี่เซลล์ของเซตสเกิร์ตเนี่ยว่าตรงนี้เป็นงานคืนลูกค้าหรือว่างานสับเดิมเนาะตรงนี้เขาก็จะสับของเดิมไปเลยนะพี่ในส่วนของตัวคิ้วล้อเดิมของตัว RS นะคะ ก็ทำดีไซน์ไปควบคู่กับตัวคิ้วล้อดีไซน์ใหม่ของเขา แต่ถ้าถามว่าใกล้เคียงตัว RS ไหมต้องบอกว่าแทบจะเหมือนกันเลยพี่แต่ทำเป็น2 layer แบบนี้มีในส่วนของยางรองกันกระแทกมา แล้วก็ detail ในการตัดของตัวชิ้นงานเนี่ยเขาก็ทำดีนะ ครอบไปเลยในส่วนของตัวสเกิร์ตด้านหน้านะคะสำหรับพี่ๆที่สงสัยว่าน้องบีม แล้วแบบนี้ช่อง Air Curtain เนี่ยจะมีปัญหาอะไรไหม เขาก็ยังคงเว้าในส่วนของช่อง Air Curtain เหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้ปิดทึบไปในส่วนของด้านข้างของตัวช่องนี้นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับด้านหน้าของ Freeform ยังคงเป็นดีไซน์ที่สวยแล้วก็ประทับใจเหมือนเดิมค่ะ ขยับกันมาที่แก้มข้างของตัวรุ่น RS กันนิดนึงค่ะ ปกติแล้วตัวรุ่น RS เนี่ยเป็นรุ่นเดียวที่มีแถบด้านข้างของแก้มข้างตรงนี้เนาะเขาก็ทำดีไซน์ต่อไปค่ะ เขียนว่า The Next Peak ต่อในส่วนของแก้มข้าง แล้วก็โลโก้ด้านในเนี่ยเป็นสีเขียวมะนาวเหมือนกันนะคะ detail ก็สวยค่ะ เพราะเขาทำ detail เนี่ยเป็นสีดำเงาแบบนี้เลย แล้วก็ตัดรับกับตัวรถเนี่ยที่เป็นสีขาวได้ดีจริงๆ อันนี้ยอมรับเลย แต่ในส่วนของเซตสเกิร์ต Freeform เนี่ยจะไม่มีตัวครอบกระจกมาเหมือนแบรนด์อื่นนะคะ เพราะว่าแบรนด์ของคาโต้หรือว่าแม้กระทั่งมาสโตะเนี่ยเขาก็จะมีครอบกระจกมา แต่ว่าของตัว Freeform เนี่ยจะไม่มีนะ detail ส่วนมากก็จะเป็นด้านล่างของตัวรถ แล้วก็ด้านหลังเป็นส่วนใหญ่นะคะ ถัดมาในส่วนของตัวเบ้ามือมือจับกันรอยกันบ้างนะคะ ในส่วนของเบ้ามือแล้วก็มือจับกันรอยสำหรับพี่ๆที่ซื้อเซตนี้ในส่วนของตัวรุ่น RS นะคะ ทางเขามีจัดเซตฟรีให้ในส่วนของเบ้ามือมือจับฝาถังน้ำมันเนี่ยให้ครบเลยนะคะ เป็นเซตเต็มของตัวแบรนด์เขาเลย แล้วก็ detail เขายังคงคอนเซปต์เดิมนะพี่เป็นสีเขียวมะนาวเหมือนเดิมเลยแบบนี้นะคะ โอเค ขยับกันมาที่ด้านล่างกันนิดนึงค่ะ ในส่วนของกาบประตูของตัวรถนะคะ กาบประตูนี้จะเป็นกาบประตูเดิมของตัวรุ่นก่อนหน้านี้เนาะพี่เนาะที่พี่ๆเคยเห็นกัน Freeform อ่ะเขาทำ detail กาบประตูเล็กมากๆนะพี่ แล้วก็ต้องบอกว่ามันสปอร์ตจริงๆ ด้วยความที่เขาสกรีนลายต่างๆ ก็ตาม แล้วก็ detail เขาเนี่ยเป็นสีดำเงา ตัดรับกับตัวรถด้านข้างตัวรถของลูกค้าแน่นอนค่ะ อยากให้มาเห็นคันจริงนะคะ ว่าด้านข้างถ้าตัด detail เป็นสีแดง สวยไหมก็สวยเหมือนเดิมค่ะ มาที่ด้านหลังของตัวรถกันนะคะสำหรับด้านท้ายพี่ดีไซน์สวยแน่นอน เดี๋ยวบีมขอเริ่มตั้งแต่ด้านบนกันก่อนให้เห็นชัดๆนะคะ เพราะแบรนด์ Freeform เป็นแบรนด์เดียวเลยที่ทำด้านบนไม่เหมือนแบรนด์อื่นเลยนะคะ ในส่วนของสปอยเลอร์บนจากโรงงานเนี่ยเขามีมาอยู่แล้ว แต่ว่าตรงนี้มีการติดตั้งเพิ่มแน่นอนของเซตเต็มเขาทำดีไซน์นะพี่เป็นสีดำเงา แต่ว่าพี่เห็นไหมมีตัวครอบด้านบนมาแบบนี้ ตัวครอบนี้นะคะพี่ติดไฟด้วยนะบีมไม่แน่ใจว่าในกล้องเนี่ยจะเห็นชัดไหม แต่ตรงนี้จะมีไฟติดด้วยในส่วนของไฟหรี่นะคะ เพิ่มเติมมาทำ detail ได้สวยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่ชอบนะพี่ ในการขึ้นงานเขาตรงนี้มันไม่ได้เป็นแบบชิ้นงานแบบแผ่นอะคริลิกหรือว่าอะไรเลย เขาทำเป็นใสๆ แล้วก็ให้เห็นด้านบนได้แบบสวย กรณีที่ลูกค้าเหยียบไฟเบรกเนี่ยมันจะขึ้นเป็นแบบนี้เลยค่ะ Detail ในส่วนของการเหยียบไฟเบรกเนี่ยก็จะขึ้น detail แบบนี้นะพี่ตัดรับกับตัวชุดแต่งได้สวยจริงๆสำหรับพี่ๆที่ชอบเนี่ยตรงเนี้ยสามารถติดตั้งเป็น option เสริมได้นะคะ แต่ว่าเซตนี้บีมจัดรวมมาให้ทั้งหมดเลยในราคาพิเศษจริงๆค่ะ เซตนี้นะคะพี่เขามีแถบด้านข้างของตัวกระจกท้ายมาด้วย ดีไซน์สวยเลยนะคะทำดีไซน์เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ แล้วก็มีคลิปดีไซน์เนี่ยให้เข้ากับตัวสปอยเลอร์ของเขาสำหรับเซตนี้เฉพาะรุ่น RS จริงๆนะพี่ ในส่วนของตัวรุ่น Active Elegant แล้วก็ Ultimate จะต้องซื้อติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ แต่ว่าตัวรุ่น RS เนี่ยเราจัดให้แบบเต็มระบบแบบนี้ ซื้อรถ RS แล้วใส่ชุดแต่งจะได้แบบคลิปนี้ทั้งหมดเลยนะพี่นะ โอเค มาที่ตัวคาดเอวท้ายกันบ้างค่ะ ไฮไลท์สำคัญนี่อยู่ที่ตัวคาดเอวเลยพี่ ในส่วนคาดเอวท้ายเนี่ยเขาทำดีไซน์สวยจริงๆนะ detail ด้านหลังเนี่ยไฟหรี่ตรงเนี้ยพี่เห็นไหมเขายิงยาวทั้งเส้นเลยนะคะสำหรับพี่ๆที่แอบสงสัยว่าทำไมไม่ทำเป็นแนวเดียวเหมือนสเกิร์ตแบรนด์อื่นเนาะพี่เนาะเขาทำดีไซน์ไปอยู่ด้านบนค่ะ แล้วก็มี detail เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะมีโลโก้ตรงกลาง Freeform แบบนี้เลย แล้วก็ด้านล่างจะมีเพิ่ม detail คำว่า MU-X Sport เหมือนเดิมเลย ยังคงคอนเซปต์ในส่วนของคาดเอวท้าย Freeform เช่นเคยนะคะสำหรับพี่ๆเนี่ยที่ชอบดีไซน์แบบนี้เลย บีมมองว่าสวยตัดรับเข้ากับตัวรถนะคะ เพราะว่าเขาทำดีไซน์เป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ทำรอยต่อนะคะสำหรับด้านหลังเนี่ยมาถึงไฟท้ายได้แบบดีเลย เพราะชิ้นงานเนี้ยเขาจะครอบในส่วนของตัวด้านหลังของตัวรถเราไปเลย แล้วก็ยังคงคอนเซปต์เหมือนเดิมก็คือเว้าในส่วนของโลโก้ Isuzu ให้กับเรานะคะคาดเอวท้ายของ Freeform เนี่ยสวยไม่แพ้แบรนด์อื่นเลยนะพี่นะ ดูด้านท้ายเนี่ยตัดรับกับทุกอย่างที่เป็นด้านหลังของตัวรถได้ดีจริงๆค่ะ มาที่กันรอยท้ายกันพี่สำหรับกันรอยท้ายแบรนด์ Freeform เนี่ยใกล้เคียงของเดิมเลย แต่เปลี่ยน detail ในส่วนของตัว X เนี่ยเป็นสีเขียวมะนาวนะคะ สีเขียวมะนาวนี้เป็นสีเดียวกับตัว RS เลย ออกแบบมาได้สวยเนอะเพราะก่อนหน้านี้เขาจะทำเป็นสีบรอนซ์เงินทั้งหมด แต่ตอนนี้ก็ทำ detail ให้ตัดรับกับด้านหลังได้แบบสวยลงตัวนะคะ ชิ้นงานของ Freeform เนี่ยขายดีอยู่แล้ว คือเขาไม่ได้ทำชิ้นงานใหญ่มาก แล้วก็ทำเป็นสีดำแบบนี้นะคะตัดรับกับตัวสเกิร์ตด้านหลังของตัวรถได้ดีเลย
เขา
แต่บีมต้องบอกก่อนนะคะ ในส่วนของสเกิร์ตท้ายเนี่ยของเดิมจากโรงงานเนี่ยเขาจะมีการถอดออกเนาะพี่เนาะและเขาจะสับเดิมกับตัวเซ็ตสเกิร์ตไปเลยนะพี่นะ ในส่วนของสเกิร์ตท้ายเนี่ยแน่นอนว่า Freeform เนี่ยยังทำดีไซน์เหมือนเดิมก็คือดีไซน์เป็นท่อคู่แบบนี้เลย ยังคงคอนเซปต์เดิมเหมือนเดิมนะ ท่อเขาจะเป็นดีไซน์ท่อหลอกแบบนี้นะคะ มีในส่วนของตัวครอบไฟถอยตรงนี้ยังเป็นเดิมจากโรงงานอยู่ เพราะเขาจะเว้า detail ตรงนี้ เข้าไปแล้วก็ใส่ชุดแต่งเพิ่มเติมไม่ได้ถอดออกนะคะสำหรับตัวชิ้นนี้ ในส่วนของช่องนี้จะทำดีไซน์คล้ายๆช่อง Air Curtain แต่ว่าในส่วนของการลู่ลมตรงนี้จะไม่ได้ลู่ลมไปนะ เพราะบี้มาแอบส่องแล้วตรงนี้จะไม่มีในส่วนของลมออกไปได้ในส่วนของกันชนด้านหลังนะคะ ตัดรับกันทั้งหมดเนี่ยภาพรวมโอเคเลยสำหรับด้านท้ายของ Freeform นะคะ แล้วชิ้นงานเขาไม่ได้ใหญ่เกินไปทำ detail ด้านตัวรถเนี่ยได้ดีจริงๆ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับด้านท้ายของแบรนด์ Freeform เนี่ยเขาก็ยังคงหล่อลงตัวเหมือนเดิมค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับเซต Freeform เซตนี้หวังว่าจะถูกใจพี่ๆนะคะ เซตนี้เนี่ยเขาแจ้งกับบีมมาว่าราคาเนี่ยอยู่ที่ 31,500 บาทนะคะ ได้เซตเต็มแบบนี้เลยนะ ส่วนตัวรุ่น Elegant Active แล้วก็ Ultimate เนี่ยบีมจะรอรีวิวให้กับพี่ๆเหมือนเดิมนะคะ ในส่วน RS เนี่ยเวลาที่เราแต่งไปแล้วพี่ขอย้ำอีกทีหนึ่งนะ เขาจะถอดในส่วนของคิ้วล้อเนี่ยทั้ง 4 ล้อออกแล้วก็สเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังให้กับพี่ๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นงานสับเดิมของตัวรถเลยนะ ก็ติดเป็นเซตใหม่แบบนี้นะคะ ก็สำหรับราคาเนี่ยถามว่าแรงไหมก็ไม่ได้แรงพี่ เพราะว่าเซตสเกิร์ตเนี่ยเป็นเซตเต็ม 25 ชิ้นรอบคันเลยนะคะ แล้วดีไซน์ของเขาก็ทำออกแบบมาได้เนียบแล้วก็สวยจริงๆค่ะสำหรับพี่ๆนะคะที่สนใจเซตสเกิร์ตนะคะ สามารถโทรหาบีมได้เลยนะ ที่เบอร์ 0995656293 นะคะ รวมทั้ง Facebook ของบีมด้วยนะคะ เพจชื่อว่าบีมมี่อีซูซุป้ายแดงเมโทรชัยพฤกษ์ค่ะ ในส่วนของช่องทาง TikTok บีมเนี่ยก็จะชื่อว่าบีมมี่อีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์นะคะ ยังไงก็ฝากไปกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องบีมด้วยนะคะ แล้วรอติดตามกันใหม่ว่าคลิปต่อไปจะแต่งรถแนวไหนให้กับพี่ๆชม อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ ยังไงวันนี้น้องบีมขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ